Car สองห้าศูนย์ สารพันข่าวสารเรื่องรถ เปิดตัว WEY VV หก Plus สองจุดศูนย์ ที สองร้อยยี่สิบเจ็ด แรงม้า เริ่มต้นที่ หกแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทในจีน ก่อนเข้าสู่เนื้อหา อย่าลืมกด Subscribe ให้กับช่องขา สองห้าศูนย์ ด้วยนะครับ เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายน สองพันยี่สิบ ที่ผ่านมา WEY VV หก เปิดตัวอย่างเป็นทางการพร้อมการออกแบบที่ทันสมัย ติดตั้งขุมพลังเบนซิน สองจุดศูนย์ ที สองร้อยยี่สิบเจ็ด แรงม้า ซึ่ง Y เป็นแบรนด์รถยนต์ของจีนคันแรกที่ได้รับการตั้งชื่อโดยแจ็ค Y เน้นผลิตรถยนต์ suv ภายใต้เครือ จี ดับเบิลยู เอ็ม Great Wall Motor มีบริษัทอย่าง Haval โอ อาร์ เอ และ Y ซึ่ง WEY VV หก มีราคาจำหน่ายอยู่ที่ หนึ่งแสนสี่หมื่นแปดพัน ถึง หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน หยวน หรือประมาณ หกแสนสี่หมื่นเก้าพัน ถึง เจ็ดแสนหกหมื่นเจ็ดพัน บาท ซึ่งเครื่องยนต์เป็นเครื่องยนต์เทอร์โบคู่ วี วี ที สองจุดศูนย์ ให้กำลัง สองร้อยยี่สิบเจ็ด แรงม้าที่ ห้าพันห้าร้อย รอบต่อนาที แรงบิดสูงสุดที่ สามร้อยแปดสิบเจ็ด นิวตันเมตรที่ ห้าพันห้าร้อย รอบต่อนาทีระบบส่งกำลังคลัตช์คู่เปียกแบบ เจ็ด สปีด ระบบขับเคลื่อน สอง ดับเบิลยู ดี และ สี่ ดับเบิลยู ดี อัตราเร่ง ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย ภายใน เก้าจุดแปด วินาที อัตราสิ้นเปลืองอยู่ที่ สิบเอ็ด กิโลเมตรต่อลิตร ความเร็วสูงสุดทำได้ที่ สองร้อยห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ซึ่งในส่วนของการออกแบบเมื่อเปรียบเทียบกับรุ่นปัจจุบัน สองพันยี่สิบ WEY VV หก ได้รับการปรับเล็กน้อยในรายละเอียดของวัสดุ ไฟตัดหมอกติดตั้งแถบโครเมียมกระจังหน้ารังผึ้งใหม่ การตกแต่งภายในห้องโดยสารไม่ได้ปรับเปลี่ยนมาก แผงหน้าปัด แอล อี ดี แบบใหม่ รวมถึงการแสดงผลข้อมูลที่สมบูรณ์ แม่นยำมากขึ้น โหมดธีมได้รับการปรับให้เหมาะสม นอกจากนี้ฟังก์ชันปรับความเร็วอัตโนมัติที่รวมฟังก์ชันจดจำสัญญาณจราจร ที เอส อาร์ ยังได้ปรับปรุงฟังก์ชัน เอ ซี ซี ดั้งเดิมให้เป็นฟังก์ชัน ไอ เอ ซี ซี และเสริมด้วยระบบรับรู้เสียง เอช เค ยู เอส ที Sunfire ได้รับการปรับให้เหมาะสมกับรุ่น สองพันยี่สิบ WEY VV หก ส่วนการเพิ่มประสิทธิภาพหลักคือการรับรู้ฟังก์ชันเสียงชุดนี้ สามารถสั่งเปิดเพลง นำทางออนไลน์ และโทรส่งข้อความ เอส เอ็ม เอส ได้ ร่วมกับหน้าตาควบคุมสภาพอากาศและอุณหภูมิภายในอีกด้วย แม่มันจะฉลาดเกินไปเสียแล้ว ยังไม่พอยังยัดระบบความปลอดภัยเข้ามาอีกมากมาย ได้แก่ ไอ เอ ซี ซี ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติ เอฟ ซี ดับเบิลยู ระบบช่วยเตือนการชนด้านหน้าอัจฉริยะ เอ อี บี ระบบเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติ แอล เค เอ ระบบช่วยรักษาให้อยู่ในเลน แอล ดี ดับเบิลยู ระบบเตือนเมื่อออกจากเลน แอล ซี เอ ระบบตรวจสอบจุดบอดเมื่อเปลี่ยนเลน ซี ที เอ ระบบตรวจจับทั้งสองด้านของเลนขณะที่รถกำลังถอยหลัง บี เอส ดี ระบบที่สามารถตรวจสอบพื้นที่ผู้ขับขี่มองเห็นได้ยากด้วยเซ็นเซอร์เรดาร์กล้อง สามร้อยหกสิบ องศาแบบพาโนรามา Semi Automatic Parking Assistant ระบบช่วยจอดแบบกึ่งอัตโนมัติ ดี เอส เอ็ม กระจกมองหลังกว้าง ระบบเตือนเมื่อเปิดประตู ยัดฟังก์ชันเข้ามาให้เยอะจริงๆ นั่นทำให้เราไม่สามารถดูถูกแบรนด์จีนได้อีกต่อไป ไม่ว่าจะเป็น Haval หรือว่าจะเป็น WEY ก็ตาม แต่จะเข้าไทยไหมนั้นต้องไปลุ้นกันต่อ ซึ่งถ้ามีอะไรอัปเดตสามารถติดตามได้ที่เว็บไซต์ Facebook Fanpage และอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้กับช่อง Car สองห้าศูนย์ และกดแชร์ออกไปให้โลกได้รู้ว่า Car สองห้าศูนย์ สารพันข่าวสารเรื่องรถ